ด้วยสภาพการผลิตข้าวในปัจจุบันชาวนาต้องประสบภาวะต้นทุนการผลิตสูงโดยเฉพาะราคาปุ๋ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับกับสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมนะครับก็นะครับพบกับภัยธรรมชาติอีกนะครับตอนนี้นะครับเราก็หันมาปลูกปุ๋ยพืชสดนะครับ ช่วยประหยัดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยในนาข้าวในฤดูกาลเพาะปลูกสวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับก็หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับประมาณสองเดือนนะครับก็จะมาไถกลบตอซังข้าวเพื่อปรับปรุงดินนะครับและเพิ่มผลผลิตข้าวนะครับแล้วก็ประหยัดปุ๋ยเคมีครับพี่น้องครับการไถกลบตอซังข้าวนะครับหรือพืชที่มีอยู่ในไร่นานะครับก็ภายหลังจากการเก็บเกี่ยวก็ไถกลบให้ย่อยสลายแล้วก็มาปลูกพืชคลุมดินนะครับปลูกปอเทืองนะครับพี่น้องครับก็จะได้เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับคลุมหน้าดินนะครับประโยชน์จากการไถกลบตอซังข้าวแล้วก็ปลูกปอเทืองเป็นพืชคลุมดินนะครับทำให้ดินโปร่งครับร่วนซุยง่ายต่อการเตรียมดินนะครับการปลูกพืชคลุมดินลักษณะนี้นะครับทำให้ระบบรากพืชนะครับสามารถแพร่กระจายในดินได้มากขึ้นนะครับการระบายอากาศของดินเพิ่มมากขึ้นครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
การเพิ่มนะครับการซึมผ่านของน้ำและอุ้มน้ำของดินให้ดีขึ้นนะครับคือปรับปรุงคุณสมบัติทางเคมีของดินนะครับเป็นการเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินนะครับอาหารให้กับดินนะครับถึงแม้ปริมาณแร่ธาตุอาหารจะไม่มากเมื่อเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีนะครับแต่จะมีแร่ธาตุอาหารนะครับครบถ้วนตามที่พืชต้องการนะครับเมื่อถึงฤดูการทำนานะครับข้าวนะครับเวลาหว่านข้าวไปนะครับก็ดินก็จะร่วนซุยนะครับข้าวก็เจริญงอกงามได้ดีนะครับมีปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่เราไถกลบตอซังข้าวก็เป็นปุ๋ยหมักนะครับข้าวก็ชอบนะครับตรงนี้นะครับก็จะได้ผลผลิตสูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับการปลูกพืชคลุมดินนะครับช่วยดูดยึดธาตุอาหารนะครับจากการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเมื่อการทำนาก็จะมีการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับก็ไม่ให้สูญเสียไปจากดินซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีลงครับพี่น้องครับช่วยเพิ่มความต้านทานการเปลี่ยนแปลงความเป็นกรดด่างของดินทำให้เปลี่ยนแปลงนะครับไม่รวดเร็วจนเป็นอันตรายต่อพืชนะครับไม่เป็นอันตรายต่อข้าวนะครับช่วยลดความเป็นพิษนะครับของดินลงนะครับไม่ทำให้ดินเค็มนะครับปรับปรุงคุณสมบัติทางชีวภาพของดินนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์นะครับในดินมีผลทำให้ปริมาณและกิจกรรมของจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับโดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงธาตุอาหารในดินในอยู่ปริมาณที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อลดปริมาณการใส่ปุ๋ยลงนะครับในเมื่อ ทุกฤดูกาลในการเพาะปลูกข้าวนะครับ ไม่กระทั่งนาปีนาปรังนะครับ ส่วนใหญ่ในโซนภาคอีสานนะครับ จะปลูกข้าวนาปีนะครับ นาปรังซะส่วนน้อยนะครับ การปลูกนาปีนะครับ แต่ละครั้งนะครับ แต่ละปีนะครับ ต้องซื้อปุ๋ยเคมีจำนวนที่ราคาสูงนะครับ ไม่แน่นะครับ ฤดูกาลปี สองพันหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ปุ๋ยราคาปุ๋ยจะแพงขึ้นหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็หันมาปลูกพืชคลุมดินไว้นะครับ เพื่อที่จะสะสมอาหารแร่ธาตุให้กับดินนะครับ เพื่อที่จะลดปริมาณใส่ปุ๋ยเคมีลงนะครับ ประโยชน์ของการปลูกปอเทืองนะครับ ปลูกเพื่อนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ด้วยจากพืชที่เป็นตระกูลถั่วที่มีไนโตรเจนสูงครับพี่น้องครับ รวมทั้งสารอาหารอื่นด้วยนะครับ ใช้ปลูกเป็นพืชคลุมดินนะครับ ป้องกันหน้าดินพังทลายนะครับ ใช้ปลูกเป็น พืชอาหารสำหรับเลี้ยงโคนะครับ กระบือนะครับ นี่นะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ การปลูกปอเทืองนะครับ ก็นิยมปลูกในสองฤดูนะครับ คือฤดูหนาวหลังการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวานะครับ แล้วก็ฤดูฝนครับพี่น้องครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมนะครับ คือการปลูกปอเทืองครับ ปลูกเพื่อใช้ นะครับ ไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ แล้วก็ใช้ทำอาหารสัตว์นะครับ ปลูกเพื่อการท่องเที่ยวก็ได้นะครับพี่น้องครับ ปลูกเพื่อนำดอกไปรับประทานก็ได้นะครับ นี่หลายประโยชน์หลายอย่างครับ พืชตระกูลถั่วนะครับ การไถกลบตอซังข้าวนะครับ การปลูกพืชคลุมดิน พืชตระกูลถั่วนะครับ ด้วยสภาพการผลิตข้าวในปัจจุบันนะครับ ชาวนาต้องประสบ กับภาวะต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะราคาปุ๋ย น้ำมันเชื้อเพลิง สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมมากนะครับ การเกิดภัยธรรมชาติที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ การลดต้นทุนการผลิตข้าวนะครับ เป็นวิธีหนึ่งที่ชาวนา นะครับ สามารถควบคุมได้นะครับพี่น้องครับ เราก็สามารถควบคุมได้ เป็นวิธีเดียวที่ชาวนานะครับ โดยต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ๆนะครับ จากการที่พึ่งปัจจัยภายนอกนะครับ เป็นการพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้นนะครับที่สุดนะครับ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะครับ เพื่อผลิตข้าวให้เหมาะสมนะครับ ให้ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับ หนึ่งอย่างนะครับ พี่น้องครับ การปลูกพืชคลุมดินนะครับ การไถกลบตอซังข้าวไม่เผาตอซังข้าวนะพี่น้องครับ ก็ถ้าเผาเนี่ยเกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ดินก็เสื่อมโทรมนะครับ ปุ๋ยก็หายไปนะครับ มามาต้องสะสมแร่ธาตุใหม่อีกครั้งครับ ดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหันมานะครับ ช่วยกันประหยัด นะครับ ใช้ปุ๋ยลดลงนะครับ มาปลูกนะครับ พืชคลุมดินนะครับ ให้มี แร่ธาตุให้ดินอุดมสมบูรณ์ ดินร่วนโปร่งนะครับ ถ่ายเทได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรามาเริ่มทีละน้อยก่อนนะครับ เริ่มทีละหนึ่งไร่หรือสองไร่ก็ได้นะครับ เพื่อที่เป็นการทดลองนะพี่น้องครับ เพื่อตอบสนองนโยบายนะครับ ที่รัฐบาลเขาประกาศนะครับ เราก็ลองปฏิบัติตามและทำดูนะครับ เพื่อจะได้ผลผลิตที่สูงขึ้น และก็ลดภาระการจ่ายนะครับ ซื้อปุ๋ยที่แพงขึ้นนะครับ เป็นแปลงทดลองก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้แปลงนี้นะครับ ปลูกทุกๆปีนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปลูกพืชคลุมดินครับ ปอเทืองปลูกทุกปีนะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ปอเทืองได้อายุประมาณ ห้าสิบ วันถึง หกสิบ วัน ก็ไถกลบเลยพี่น้องครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดนะครับ ให้ดินมีแร่ธาตุมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ข้าวนะครับ อุดมสมบูรณ์มีผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยลงนะครับ การทำลักษณะนี้ครับ การปลูกพืชคลุมดินนะครับ ไม่เผาตอซังข้าวนะครับ ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศไทยนะครับ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ จากการใช้สารเคมีทางการเกษตรลดน้อยลงครับ ทำให้ต้นทุนลดลงไปด้วยนะครับ ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ ก็มาร่วมมือมาร่วมใจการปลูกพืชคลุมดินนะครับ เพื่อลดการใช้สารเคมีนะครับ ลดการใช้ปุ๋ยลดลงนะครับ เพื่อพัฒนาพันธุ์ข้าวให้มีผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ